ไม่เลยอะเอาเออลองมองมองก็ผ่านไปเอาเอาไม่น่าจะบาเลยหนองเคลื่อนมีคนแบบนี้ใช่ใช่มุนขอขอเอาเอาดูมันดูมันสองรอบผ่านไปสองรอบผ่านไป ครับเออสองรอบผ่านไปครับเออวิ่งดีเว้ยเฮ้ยมองด้วยตัวเอาสามรอบผ่านไปครับเออครับคนที่มีผัวแล้วจะเดินขาเป็นวงเอ่อคนที่เป็นสาวแก่ จะเดินเอ่อขา ฟางๆหน่อยถ้าเป็นแม่ไม้น้องตึงเออมึงสังเกตไปเนอะ เอาสีรอบผ่านไปสีรอบผ่านไปโอ้โห โอ้ยแหมออกสีแรกกูตกกระจายเลย พอสี่รอบจะเข้าห้ารอบนั่นแน่มีการแผ่วอีกนะเออดีอ่ะเฮ้ยเออ เอาห้ารอบผ่านห้ารอบผ่านเสียงข้างในบอกเฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งนิดสักหน่อยได้ไหม
เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงจะไม่ไหว
แต่ ไอ้ห้ามึงไม่อยู่ข้างนอกก็เข้าไม่ละอยู่ข้างในแล้วทำปากดีอ่ะเฮ้ยเออว้าวเอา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 สิมันเอาเอาสิเอาเอา
เสื้อแดงตัวใหญ่
เออไอ้ตัวขาวหมอ เอาหกก็ผ่านไปไอ้ตัวขาวหมอเลยนะไอ้ตัวขาวแต่ตัว ตามตัวสีหมองจะเบียดเบียดพวกแล้วว่าเออนั่นแน่ หากินไม่ไม่พ้นไม่พ้นหากินไม่พ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออไอตัวหาเดี๋ยวก่อนหากินไม่พ้น
เด็กเนี่ยตัวเนี้ยสองตัว
เออครับ นะ อาเจ็ดรอบผ่านไปไอตัวหาว่ามันลานหรือว่ามันมีผมไหม เออดีมึงจะไปสายน้ำมันย้ายวัวไม่เออไม่มีผมเมื่อนำไปสายมันวัวก็ลานไปใหญ่ดิลานย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียก ท่านจะคุยมาพูดอยู่ได้ตะพวกแล้วกัน แปดก็ผ่านไปเอ้ยตัวตัวตามตัวตีตึงๆหน่อยตึงๆหน่อยเออตัวตามตัวตีตึงๆหน่อยไอ้เราจะพูดไหมมาพูดก่อนดูได้ตะพวกเออเอาเอาน้อยน้อยเฮ้ยอย่าเดินคุยกันสิ เอออย่าเดินคุยเพราะไปฟังรู้นะมันเดินคุยกันทั้งวันนี้คนเยอะทำคึกคักคักไอ้บึงใจร้องร้องไปได้ เราล่อผ่านไปเราล่อผ่านไปเออเดี๋ยวก็ให้มึงสองร้อยกระจางนับเออครับเออต้องมีคนนับด้วยและเป็นผู้หญิงด้วยอู้สวยด้วยเออนับเลกระจัดเออเป็นไงเป็นไง เออเออเออเอ้ยมองมันจะล้วนล้วนกันแล้วนะเนี่ยไม่ใช่วัด วัดดีครับสิบสิบรอบผ่านไป เออสิบรอบ เออสิบรอบผ่าน เออไปไงไปไงไปไงก็ไปงั้นแล้วไปเออครับเออสิบรอบผ่านไปหนองเทือนจ้าหนองเทือนจ้า เอาเฮ้เฮ้เฮ้เอาหน่อยเอาหน่อยเวลาจะหมดแล้วนะตัวสามตัวสี่เฮ้ แม่เสียดายเธอ
เออ
บอกแล้วครับไปไม่ไหวเออครับ
แต่แล้วฉันว่าไอ้ตัวเบอร์หกนะมันแย่นะ
พวกลากด้วยข้าวมันไม่ไหวมันไม่ไหว แล้วแต่คน
ตัวขาวขาวยก
เออเข้าใจแหละเข้าใจ